สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาทำปลาหมึกผัดพริกขี้หนู ปลาหมึกสดๆผัดกับพริกขี้หนูสวนหอมๆ เด้งๆ นุ่มๆ หนึบๆ ทานกับข้าวสวยหรือว่าตักราดบนข้าวสวยไปเลยก็ได้ วิธีทำง่ายครับผม เดี๋ยวเราไปลองทำกันเลยครับ เริ่มกันเลยครับ อันดับแรกก็ใส่น้ำมันพืชลงไปในกระทะเล็กน้อยครับ จากนั้นก็ใส่กระเทียมสับลงไปผัดให้เหลืองหอมครับ วันนี้ใช้เป็นกระเทียมจีนหนึ่งหัวนะครับ ใครจะใช้เป็นกระเทียมไทยก็ได้เหมือนกันครับ ผัดให้กระเทียมเหลืองหอมนะครับ จากนั้นเราจะใส่ปลาหมึกลงไปเลยครับ วันนี้ใช้เป็นปลาหมึกกล้วยตัวใหญ่นะครับ สองตัวน้ำหนักประมาณ สามร้อยห้าสิบ กรัมนะครับผม นำไปล้างน้ำให้สะอาดก่อนนะครับ เครื่องปรุงก็จะมีน้ำมันหอยครับ ประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะครับ ตามด้วยซีอิ๊วขาวอีกประมาณสักครึ่งช้อนนะครับผม ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ตามด้วยน้ำปลาครับ เหยาะอีกนิดหน่อยนะครับผม ประมาณครึ่งช้อนเหมือนกันครับ ผงปรุงรสปลายช้อนชานิดหน่อยนะครับ น้ำตาลทรายขาวอีกครึ่งช้อนชาครับ เครื่องปรุงที่ทำให้รสชาติเค็มเนี่ย เราไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ใส่อย่างละนิดอย่างละหน่อยก็พอนะครับ เพราะว่าปลาหมึกนั้นมีรสชาติที่เค็มอยู่แล้ว ปลาหมึกก่อนจะนำมาผัดเนี่ยอย่าลืมนำไปล้างน้ำให้สะอาดสัก สองสาม น้ำนะครับผม จะได้ไม่คาวด้วย แล้วก็จะได้ลดความเค็มลงด้วยนะครับปลาหมึกนั้นสุกง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นเราผัดไม่ต้องนานนะครับ ถ้าผัดนานเกินไปปลาหมึกจะแข็งนะครับ เสร็จแล้วครับก็จะใส่เป็นพริกขี้หนูลูกโดดลงไปนะครับ ประมาณสักหนึ่งกำมือหรือว่าตามชอบก็ได้เนาะ เป็นสีเขียวสีแดงนะครับ ผมจะได้ตัดกันน่าทานสวยงามนะครับ พริกขี้หนูเนี่ยเราจะนำไปทุบก่อนก็ได้นะครับ ถ้าอยากให้เผ็ดเนี่ยก็ทุบก่อน ถ้าไม่อยากให้เผ็ดก็ไม่ต้องทุบแบบนี้ก็ได้นะครับผมเอาละครับ เสร็จแล้วครับ เมนูง่ายๆเนาะ ปลาหมึกผัดพริกขี้หนู เสร็จใหม่ๆร้อนๆหอมๆเลยครับ ทานกับข้าวสวย หรือว่าจะตักราดข้าวไปเลยก็ได้นะครับผม หรือว่าจะทำเป็นกับแกล้มเนี่ยก็สุดยอดครับผม ทำง่ายอร่อยนะครับ ปลาหมึกเด้งๆนุ่มๆหนึบๆครับ แค่นี้ก็น่าทานแล้วครับผม เสร็จใหม่ๆร้อนๆเลยครับผมเทใส่จานแล้วครับเดี๋ยวมาทานข้าวด้วยกันครับก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับเป็นเมนูที่ทำง่ายทำแป๊บเดียวก็ได้ทานนะครับสำหรับเมนูปลาหมึกผัดพริกขี้หนูนะครับปลาหมึกเด้งๆนุ่มๆหนึบๆครับผมสู้ฟันดีจังครับรสชาติเนี่ยเข้มข้นเลยนะครับผมชอบรสชาติใดเป็นพิเศษก็ปรุงได้ตามชอบของเราก็ได้นะครับวันนี้โชคดีมีความสุขนะครับทุกท่านพบกันใหม่ในครั้งต่อไปครับขอบคุณมากครับผม